ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารณรงค์การเก็บจานกันนะครับ ในที่โรงอาหาร ครับ ตามมาครับ เก็บจาน ครับ ตอนนี้เราก็ถึงโรงอาหารนะครับ เราจะมาร่วมกันรณรงค์นะครับ การเก็บจานในวันนี้ ครับ
ทุกคนคะวันนี้พวกเราคือคณะกรรมการนักเรียนนะคะ พวกเราจะมารณรงค์ให้ทุกท่านนะคะ ร่วมกันเก็บจานที่รับประทานแล้ววางไว้บนโต๊ะด้านนี้นะคะ
ครับ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ขอให้ไปเก็บจานครับที่โต๊ะที่เตรียมไว้ตรงกลางโต๊ะอาหารด้วยนะครับ
บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอก แล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น
นะคะตอนนี้พวกเราอยู่ในช่วงรณรงค์เก็บจานในโรงอาหารกันเรียบร้อยนะคะพวกเราต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในโรงอาหารของเรานะคะให้สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอนะคะด้วยการกินอาหารแล้วนำจานมาวางที่โต๊ะวางจานเปล่าด้านข้างนี้นะคะ
สุดท้ายก็โดน บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการ
ครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันครับ
น้องๆครับกินข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยเลยครับ
กินได้แล้วเก็บจานด้วยนะครับ
แล้วผม โอ้ผมเก็บแน่นอนผมเก็บทุกวันครับ
โอเคครับ น้องๆรู้สึกไงกับการรณรงค์เก็บจานครับ
ผมว่าพวกพี่ประธานนักเรียนดีมากเลยครับ ที่มารณรงค์เก็บจานอย่างนี้ ผมว่าเป็นความคิดที่ดีเลยครับ
ครับก็ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าเรากิจกรรมรณรงค์ที่คณะกรรมการได้รณรงค์การเก็บจานในวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีครับก็
ลองหันหน้ามองกล้อง
ก็เป็นระเบียบดีนะครับ ทุกอย่างเป๊ะครับ เป๊ะเป๊ะมากเป๊ะเวอร์ครับ
ครับขอถามความคิดเห็นนะครับสำหรับการรณรงค์การเก็บจานของคณะกรรมการในวันนี้
แล้วโอ้ยกินอยู่
ก็ถามเนี่ยรู้สึกยังไง
เออรู้สึกดีครับ
ดียังไง
เอ้ยช่วยเก็บจานเพราะว่าถ้าเกิดน้องคนต่อไปมาจะได้มานั่งเลย
ครับสำหรับรู้สึกไงบ้างครับกับกิจกรรมรณรงค์การเก็บจานในวันนี้ครับ
ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับโต๊ะหน้านั่งครับ ครับ ไม่ได้ครับ
ครับ ครับรู้สึก
ว่าไงอะบ้านต้องกินข้าวเลยนะ
กิจกรรมรณรงค์ของคณะกรรมการนักเรียนครับ
ดีครับดีดี ก็ดูแบบจาน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยผิดจากวันทั่วไป ก็แสดงให้เห็นว่าการที่เราลงมาดูแลน้องตรงเนี้ยทำให้โรงเรียนมีระเบียบมากขึ้น ก็หวังว่าจะทำอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาให้มันอยู่ในระยะยาวต่อไป
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของคนที่พบเห็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถามพ่อค้าโตเกียวกันนะครับเตรียมทำไมเพราะอะไรครับ
สะอาดเพราะเพราะไม่มีจานครับ
แค่นี้นะ โอ้ ตัดทิ้งเลย
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆแค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป